เหมือนรอเลยนะ
อยู่ๆก็กลับมาอยู่ๆก็กลับมา
<laughs> ก็อ่าจริง ๆ เรื่องราวมันก็เอ่อสักประมาณหกเจ็ดปีได้แล้ว
อืม
มันมันมันนานมากจนจนผมจำ detail ได้บางส่วนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ อ่าณวันเนี้ยครับ จริง ๆ ผมกับแฟนเก่าคนนั้นอ่ะ จริงๆก็ยังคุยกันอยู่ครับ ยังคุยกันในแบบฐานะเพื่อนยังโทรคุยกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตัวตัวตัวของแฟนผมเองอ่ะก็ยังติดต่องานกันอยู่ ก็คือเหมือนแบบเวลามีงานก็คือจะทำงานร่วมกันแล้วก็หางานให้อะไรเงี้ย ก็เลยเอ่อพอมันเกิดข่าวขึ้นก็ แอบเอ๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยเอ้าทำไมเกิดข่าวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราคุยกันตลอดแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นผมว่า เอ่อมันมีส่วนที่มันถูก แต่ว่ามันมีส่วนที่มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไร miscommun กันเยอะแต่ว่าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าปกติอะผมอะไม่ใช่คนโซเชียลแล้วการที่ผมจะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ค่อยใช่ตัวผมเพราะผมรู้สึกว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอ่ะผมมีทางมีการได้คุยกับ
อืมอืม
เหมือนเราทะเลาะกับเพื่อนหรือเราทะเลาะกับคนในครอบครัว สิ่งที่เราทำก็คือเราคุยกันภายใน เพราะเรารู้สึกว่าการการออกมาพูดหรือการอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนการประกาศสงคราม กันบนโซเชียลแล้วมันไม่จบ ใช่แต่ว่าที่จะบอกก็คือผมมีการคุยกันแล้ว จริง ๆ ตั้งแต่หกเจ็ดปีที่แล้วแล้วแหละ
อืมอืม
แล้วก็อยากจะบอกว่าข่าวบางส่วนอะมันก็ miscommun ไปเยอะ
อืม
แต่ว่าผมอะแค่ไม่อยากจะออกมา แก้ต่างเพื่อให้ พี่นึกออกใช่ไหมครับข่าวบันเทิงเวลาเราออกมาแก้ต่าง มันคือการเหมือนเปิดประเด็น
ต่อความยาว
ใช่แล้วคนก็จะบอกแล้วอย่างนั้นนะไม่ใช่เดี๋ยวไงผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าผมจะคบกับใครอะเวลามีข่าวเลยผมไม่เคยตอบโต้เลย ผมปล่อยให้มันเป็นไป แล้วก็ผมรู้สึกว่าคนที่เขาเสพข่าวจริง ๆเขาจะไปติดตามดู ว่าอะไรมันเกิดขึ้นตอนไหนแต่ไม่ได้บอกให้ไปติดตามนะ แต่หมายถึงว่า ว่าง่ายๆคือผมไม่ค่อยซีเรียส
อ่ะแต่รู้สึกไงกับการที่เขาขุดมาแล้วมันตัดสินเราไปโดยที่เรายังไม่ได้พูดเลยสักคำนะที่มันเป็นเรื่องเก่า
ใช่ใช่ ผมรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนเลยเหมือนเมื่อก่อนเลยคือเหมือนกับว่าตอนผมคบกับแฟนอีกคนนึงแล้วผมโดนบูลลี่เรื่องหน้าตา
เราน้อยใจไหม อืมอืม
ผมก็เลิกเล่นโซเชียลไปเลยนะผมก็รู้สึกว่ามัน ทำไมวะทำไมมันเออทำไมมันเกิดขึ้นเร็วแบบนี้เขาไม่แม้แต่จะคิดรอ รอฟังความจากอีกฝ่ายเลยเขาเหมือนกับว่าดูรายการมา รายอ่าเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้อ่ะแล้วเขาเลือกที่จะเข้ามาด่าเลย
ตัดสินเลย
ใช่แต่ว่าผมมันเป็นสไตล์นี้จริงๆคือเลิกกับใคร จะคนดังไม่ดังหรือว่าอะไรผมไม่เคยออกมาพูดเลยเพราะว่าผมอ่ะมีเป้าของผมก็คือผมแค่ใช้ชีวิตแล้วผมเชื่อว่าคนที่เสพข่าวจริงๆอ่ะเขาจะไม่ตัดสินเร็ว เขาจะไปดูเรื่องราวจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมว่าไทม์ไลน์อะไรต่างๆมันมีอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วแหละ
ไม่งั้นพี่ถามว่าการที่เขาตัดเราเขาตัดสินเราไปเราอยากจะอธิบายมันอยากจะมีแว็บนึงอยากจะพูดไหมว่า มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดกันไปเอง
แว็บแว็บหนึ่งมีแว็บหนึ่งมีแต่ว่า ผมแบ่งอย่างนี้ครับเท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับผมคิดว่าคนเสพข่าวมีอยู่ประมาณสักสองสามประเภทก็คือหนึ่งคือ เสพเพื่อรับ ข่าวจริงๆก็คือความจริงความไม่จริงอ่าเนี่ยหนึ่ง กับสองคือคนที่ไม่สน ใครชนะฉันอยู่ข้างนั้น และคนแบบนี้มีมากกว่าการที่ผมออกไปพูดอ่ะมันเหมือนเป็นการฟีด เพื่อให้คอนเทนต์มันคงอยู่ และให้คนไฮป์สนุกกันไปเรื่อยๆการที่เราออกไปพูดความจริงไม่ค่อยมีประโยชน์หรือการไปแก้ต่างในข้อไหนก็ตาม ความรักอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วมันมีแง่มุมที่หลากหลายแง่มุมที่ เราไม่ได้อยากจะออกมาพูดเพื่อให้มันสาวความยืดนึกออกใช่ไหมครับมันเหมือนคนอีกคนนึงเดินออกไปหน้าบ้านแล้วแบบทำไมแกถึงทำกับฉันอย่างนี้แล้วลองนึกภาพอีกคนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรอ่ะเขาจะเดินออกไปหน้าบ้านเพื่อที่จะไปตะโกนด่ากันให้ชาวบ้าน มาจัดเราทำไมทำไมเราไม่กลับเข้ามาคุยกันในบ้าน
อืม
นึกออกใช่ไหมครับ
อืม
ผมคิดแบบนั้นนะสำหรับผมแล้วผมก็รู้สึกว่า อย่างที่บอกอ่ะคือผมอ่ะคุยกันอยู่แล้วล่าสุดผมยัง ผมยังไปเปลี่ยนโปรโมชั่นเบอร์ให้เขาอยู่เลย
อืม
เมื่อไม่นานมานี้เลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็แปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถามว่าผมอยากจะไปอ่าเปิดศึกหรืออะไรไหมไม่แล้วผมคิดว่ามันมันน่าจะ miscommu กัน
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามแล้วเราได้คุยกับเขาไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอยู่ดีทำไมคนถึงมาขุดกันอย่างเงี้ยทั้งที่เรื่องมันก็หลายเทปมานานแล้ว
มาแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นข่าวมาจากอ่า
ผลพวง
ผลพวงอีกคนนึงว่า
อืม
คือนะตอนเนี้ยคนอ่าเหมือนเกิด bias กับน้องเขาแล้วอ่ะการที่ผมจะออกไปแก้ต่างอ่ะคนจะไม่ค่อยเชื่อเพราะว่า
อ่าอ่าเข้าใจ อ่า ไม่ฟัง
ว่าน้องคนนั้นทำแบบนั้นอ่ะมันก็ต้องทำแบบนี้แหละแล้วการที่ผมออกไปตอนเนี้ยไม่มีประโยชน์และที่สำคัญเรื่องมันผ่านมาหกเจ็ดปีแล้ว
อืม
เข้าถ้าเข้าเข้าไปดูคือมันนานมากแล้วอะครับและผมได้คุยกันหมดแล้ว แล้ววันนี้ผมเป็นเพื่อนกันแล้วที่เป็นเพื่อนประเภทที่โทรกัน ถามว่าสารทุกข์สุขดิบแล้วแม้แต่แฟนผมเองก็ทำงานร่วมกับเขาอะ
ก็คือเป็นเพื่อนกันหมด
ไอ จี ก็ยังฟอลกันอยู่อะแล้วผมจะอยู่ดีๆมา สร้างความผิดเพื่ออะไรอะมันมันไม่ใช่เรื่องของเราทั้งสองคนแล้วมันไม่ใช่เรื่องผมกับน้องเขาแล้วอะมันเป็นเรื่องของ คนอื่นแล้วอะที่อยากจะรู้ความจริง จริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวผมก็เลยอยากคีปให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวไว้อะไรเงี้ย แล้วก็อันไหนที่ผมแสดงออกไปไม่ไม่โอเคเนี่ยผมแต่ยังไม่ได้แสดงออกไป
อ่า
<laughs> เราไม่ผมไม่ได้เล่นโซเชียลอ่ะเออใช่
อ่า แล้วณวันนี้อยู่กับมันยังไงเพราะเราเป็นดาราเราต้องอยู่กับโซเชียล
ขอบคุณนะคะ
ผมเอ้ยผมบอกก่อนนะผมบอกก่อนว่าผมไม่เคย
เลือกที่จะมองมันยังไง
treat ตัวเองว่าเป็นดาราและความสัมพันธ์ที่ผ่านมา อย่าคิดว่าการที่ผมเอ่อเลิกกันกับใครเพราะว่าผมคิดว่าคนนั้นคือดาราหรือไม่ดาราผม treat ทุกคนเท่ากันและผมพูดกับทุกคนเสมอว่าเฮ้ยสมมติว่ามีคนชอบดาราคนหนึ่งแล้วเขาอยากจีบผมบอกมึงจีบดิเฮ้ยพี่เขาเป็นดาราผมแบบเฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกคนทุกคนเท่ากันเว้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ผมไม่เคยเลือกใครเพราะใครดังกว่าหรือว่าฮอตกว่าหรือว่าอะไรก็ตาม ผมบอกตรงๆนะและตัวเขาเองก็น่าจะรู้ว่า ความรักครั้งนั้นของผมอะผมตั้งใจมาก ถ้าเขานึกย้อนกลับไป
ขอบคุณนะคะ
ถ้าถ้าเขานึกย้อนกลับไปผมตั้งใจมากๆ และผมว่าเขาจำได้
อืม
และเราทำเต็มที่กันแล้วทั้งคู่
อืม
เมื่อถึงวันหนึ่งมันต้องเลิกกัน มันไม่มีเหตุผลอะไรนอกจากตัวเราสองคนเอง
อย่างนี้เรามีภูมิคุ้มกันกับโซเชียลแล้วใช่ไหมสำหรับตัวเราเองเลยอ่ะ
ผมเลือกที่จะ
ก่อนหน้านี้ที่เรากลัวมันที่เราดีดตัวออกมานะวันเนี้ยอยู่กับมันยังไงเพราะเราก็ต้องทำงานเกี่ยวกับมัน
ผมเลือกที่จะไม่สนใจมากกว่า เพราะว่าเออเราเปลี่ยนใครไม่ได้จริงๆ
อืมอืม
และยิ่งจำนวนเยอะอะผมเปลี่ยนไม่ได้เลยครับ แบบ เออผมผมเปลี่ยนไม่ได้จริง
เรื่องที่เข้าจะเข้าไม่เข้าไปอ่านไหม
หรือว่าเลือกเลือกมองมันยังไง
ไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์
ผมเข้าผมเข้าไปดูบ้างว่าแบบว่า เอ๊ะ คนตีความยังไงนะอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ผมก็ไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าผมรู้สึกว่า ขอแค่เขาไม่มาวุ่นวายกับครอบครัวผมก็โอเคละ
ก้าวก่าย
ใช่ใช่ขอให้ยังอยู่ในพื้นที่การแสดงความคิดเห็น แล้วผมคิดว่าสิ่งนี้มันควรเป็น standard ในเรื่องของ privacy ของใครก็ตาม ผมว่าศิลปินและ เอ่อผมว่าเอาแค่ศิลปินแล้วกันเพราะผมอยู่ในหมวดของศิลปิน ผมว่าศิลปินไม่จำเป็นต้องตีแผ่เรื่องราวส่วนตัว ขนาดนั้น เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราควรแก้ปัญหาที่ให้ตรงเหตุนั่นก็คือ ถ้าเราทะเลาะกับใครเรามีเรื่องกับใคร เราก็ต้องไปแก้กับเขา เราไม่ใช่ออกมาขอโทษต่อหน้ากล้อง เราควรขอโทษต่อหน้าเขา และผมได้ทำสิ่งนั้นแล้ว ได้ปรับความเข้าใจได้คุยกันแล้ว ใช่แล้วแค่นั้นมันจบแล้ว จะสังเกตว่าผมไม่เคยให้สัมภาษณ์เรื่องเรื่องใครเลย แม้ผมจะโดนมาขนาดไหนก็ตาม
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะอ่ะ
ถ่ายรูป
สองอ่ะสองคนกล้องพี่ออฟลูก
อ่ะถอยหลัง